ผมอยากขอร้องอาจารย์ว่าให้อาจารย์หยุดพูดเรื่องประเพณีความเชื่อเขาอยากให้อาจารย์พูดเรื่องธรรมะเอาแล้วประเพณีไม่ใช่เรื่องธรรมะเหรอ เพราะอาจารย์อาจโดนจากเรื่องนี้ เป็นเหตุให้ไม่ได้บวชกูจะโดนเรื่องอะไรประเพณีฟ้องร้องกูได้ด้วยเหรอ กูพูดความจริงฟ้องร้องก็ได้เหรอถ้ากูไม่ได้หมิ่นประมาทใครฟ้องร้องกูไม่ได้ แล้วสิ่งที่กูพูดกูพูดความจริง แล้วสิ่งที่กูพูดเรียกว่าหลักธรรมการทำประเพณีใดก็ตาม ที่นำไปเพื่อการผิดศีลกูต้องพูด ประเพณีใดก็ตามเป็นประเพณีที่ยกยอดเชิดชูสรรเสริญต่อศีล กูจะยกย่องสรรเสริญต่อสิ่งนั้น มึงอย่ามาห้ามกูพูดเดี๋ยวกูจะบล็อกมึงอีกคนหนึ่ง อย่ามาทำสันดานขวางทำห้ามกูพูดสิ่งนั้นสิ่งนี้ มึงไม่มีสิทธิ์มาห้ามอย่ามาขวาง มึงจำไว้ใครขวางธรรมมีวิบากกรรมเสมอ ถ้าเจตนาดีล่อตัวไปเจตนาไม่ดีมึงก็รับวิบากกรรมไปมึงอย่าไปขวางเขาให้ทำประเพณีดีสมควรแก่การยกย่องประเพณีเลวสมควรแก่การวางไว้ควรแก่การปัดตกปัดทิ้ง ประเพณีที่นำไปสู่ความเชื่อผิดความเห็นผิดไม่ควรตั้งอยู่ในสังคมควรปัดออก กูพูดทุกอย่างถูกต้องตามหลักธรรมไม่มีใครตำหนิติติงได้ยกเว้นแต่คนเสียประโยชน์ ถ้าไม่เสียประโยชน์ต่อความเชื่อของตนมันจะไม่มีใครออกมาขัดง้างขัดแย้ง แล้วกูเห็นแต่ละคนพูด สิ่งที่กูพูด ออกมาด่ากู ว่าเนี่ยมึงไปพูดความเชื่อประเพณีเขาแล้วเขาจะขายของกันยังไง มึงไม่เป็นห่วงลูกหลานเขาหรอว่าต่อไปครอบครัวเขาจะเป็นยังไงทำไมกูต้องห่วงลูกหลานมันกูต้องห่วงลูกหลานกูสิ กูต้องควบคุมลูกศิษย์กูห่วงลูกหลานกูไม่ให้ไปทำในสิ่งที่ผิดทำไมกูต้องช่วยเหลือพวกมึง ทั้งทั้งที่เดินไปสู่ความเห็นผิดทำไมกูต้องเอาเงินไปเลี้ยงดูครอบครัวมึงทั้งที่กูเก็บเงินไว้ดูแลครอบครัวกูไม่ดีกว่าเหรอ ทำไมกูต้องเอาเงินไปเสียกับความเห็นผิดเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวมึง ทำไมกูไม่เก็บเงินไว้เลี้ยงดูครอบครัวตัวเองทั้งที่ครอบครัวตัวกูเองยังไม่รอดเลยทำไมกูต้องไปซื้อของไหว้ของสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาของทำพิธีกรรมของสายมูต่างๆเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวมึงทั้งที่ครอบครัวกูก็กำลังลำบากลำบนอยู่ทำไมกูถึงไม่เก็บเงินเหล่านี้ไว้เลี้ยงดูครอบครัวตัวกูเอง ในเมื่อไม่ได้เป็นความเชื่อที่ถูกต้องไม่สามารถช่วยเหลือชีวิตกูให้เจริญรุ่งเรืองได้ไม่สามารถทำให้กูสามารถร่ำรวยเงินทองได้มึงอย่ามาพูด สิ่งที่กูพูดกูกำลังรักษาผลประโยชน์ให้กับคนที่ไม่มีตังค์ แล้วไม่จำเป็นต้องไปเสียตังค์กับความเชื่อเพ้อเจ้อไร้สาระ กูกำลังปกป้องเงินในกระเป๋าพวกมึงให้พวกมึงมีปัญญาใช้เงินอย่างมีหลักเหตุหลักผลหลักเกณฑ์หลักการ มึงช่วยควรแก่การช่วยแต่บุคคลที่สมควรแก่การช่วยแล้วต้องเป็นความเห็นที่ถูกต้องไม่ใช่ไปอยู่ในความเห็นผิด มึงดูวิธีการที่กูช่วยกูเห็นหลายคนพูดกันจังเลย การไหว้นู่นไหว้นี่ไหว้นั่นไหว้เสร็จก็เอาไปให้ของคนทำไมกูให้ของคนได้ทำไมกูไม่ต้องไหว้ล่ะ กูจะช่วยเหลือสถานพินิจกูไม่เห็นมาต้องเตะท่าตั้งท่าจะต้องเอาของมาไหว้ให้มันแห้งแล้วเอาไปบริจาคคนมึงคิดดีๆของที่มึงตั้งไหว้แห้งไปไหนต่อไหนแล้วมึงเอาไปวางกลางแจ้งของจะอร่อยเหมือนเดิมเหรอมึงเอาไปตั้งตากแดดตากลมไปชั่วโมงของมันจะยังอร่อยเหมือนเดิมเหรอ มึงเอาของที่ตั้งแล้วไม่มีความอร่อยแห้งไปไหนต่อไหนมึงเอาไปบริจาคคนนั่นไม่ใช่ของอันปราณีตมึงยังมาถืออ้างข้ออ้างว่ามึงเอาไปแจกคน กูนี่ให้ของอันปราณีตกูสอนให้คนให้ของอันปราณีตมึงไม่ต้องไปแกะห่อแกะหีบมึงเอาไปบริจาคเขาไม่ได้กินของอร่อยนั่นเรียกว่าการให้ทานแบบของอันปราณีตนี่มึงเอามาตั้งเต็มโต๊ะไปหมดวางจนธูปหมดดอกธูปก็ลงไปในอาหารลงไปในผลหมากรากไม้ตั้งแห้งแล้วแห้งอีกกังแล้วกังอีกแล้วมึงก็บอกว่าเอาไปบริจาคคนนั้นคนนี้ของมันไม่ปราณีตแล้ว แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นการให้ทานไหมย่อมเป็นการให้ทานแต่ไม่ใช่ทานอันปราณีตอีกต่อไประหว่างมึงทำกับข้าวให้เขาใส่กล่องให้เขาได้กินเดี๋ยวนี้กับมึงทำข้าวใส่กล่องวางไว้เพื่อความเชื่อของมึงอีก1 ชั่วโมงมึงว่าใครได้ผลมากกว่ากันมึงว่าใครได้อานิสงส์มากกว่ากัน มึงทำบุญด้วยการหวังผลหวังผลว่าอาหารนี้มึงถวายแก่เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มึงถวายเสร็จแล้วมึงถึงจะเอาไปบริจาคให้คนยากไร้แต่ในทางกลับกันคนที่ไม่มีความเชื่อแบบนี้เขาทำอาหารปุ๊บเขาให้กับคนยากไร้เลยไม่ต้องไปผ่านอะไร เป็นของที่ทำเสร็จสดใหม่ให้คนเหล่านั้นได้ชิมชมได้เชยชมได้ลิ้มรสกับอาหารที่เลิศรสจริงๆไม่ต้องไปนั่งวางอยู่ชั่วโมง2 ชั่วโมง มึงว่าใครทำอาหารอันปราณีตให้ของอันปราณีตกว่ากัน สิ่งที่กูพูดทุกอย่างมึงต้องยอมรับความจริงให้ได้ นั่นมันคือความจริงมึงกำลังให้ทานโดยการหวังผลมีผลมากแต่ขาดอานิสงส์มาก เพราะมึงมีเจตนาเอาไปไหว้เอาไปบูชาเอาไปบวงสรวงแล้วมึงก็อ้างว่าของก็เอาไปให้ทานได้ ใช่กูไม่ได้ว่ากูไม่ได้ห้ามว่าให้ได้แต่มึงไม่จำเป็นต้องไหว้มึงเอาไปให้เขาเลยมันปราณีตกว่าไหมล่ะ ก็กูถามนี่ไงอาหารที่วางไว้บนโต๊ะไหว้เป็นชั่วโมง กับอาหารที่มึงให้เขาเดี๋ยวนี้ตอนนี้อะไรมันอร่อยกว่ากัน อะไรมันปราณีตกว่ากันอะไรมันสมควรแก่การให้ทานมากกว่ากัน อะไรมันเลิศรสโอชามากกว่ากันอะไรที่คนเขากินแล้วเขาอยากกินเนี่ยอะไรมันจะตอบสนองต่อความต้องการของเขาได้มากกว่ากัน กูไม่ได้ว่าเรื่องการไหว้มึงอยากจะไหว้มึงก็ไหว้ไปกูไม่ได้ห้ามมึงไหว้ แต่ไม่มีตังมึงอย่าไปไหว้มึงไม่จำเป็นกูพูดว่าไม่จำเป็นเขาถามกูว่าจำเป็นต้องไหว้ไหม กูพูดว่าไม่จำเป็นต้องไหว้มึงหาความจำเป็นมาไหว้กูหน่อย ใครสามารถให้เหตุผลความจำเป็นกับกูได้ตอบ ไม่มีใครให้ได้ กูตอบว่าไม่จำเป็น กูไม่ได้พูดเนี่ยว่าห้ามไหว้อย่าไหว้กูพูดว่าไม่จำเป็นกูก็ไม่ไหว้ หลายคนเขาก็ไม่ไหว้เจ้าของกิจการห้างร้างบริษัทหลายบริษัทเขาก็ไม่ไหว้ แต่ทำไมเขาเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จสามารถมีครอบครัวสมัครสมานสามัคคีมีความกลมเกลียวปองดองกันในครอบครัวได้ตอบกูสิ ทำไมทุกวันนี้กูไปสถานพินิจกูซื้อขนมข้าวของนมเนยไปบริจาคเด็ก ทำไมกูถามว่ากูไม่จำเป็นต้องไหว้ผ่านใครกูให้เขาเลยเขาได้กินเดี๋ยวนี้ตอนนี้ไม่ต้องมานั่งรอกูไหว้ ทำไมกูทำได้กูเอาของไปบริจาคทำไมกูต้องไม่ต้องไปนั่งเซ่นบวงสรวงอะไรทำไมกูถึงเอาไปบริจาคได้เลย เขารออยู่เขาจำเป็นต้องกินเดี๋ยวนี้กูถามว่าตอนมึงไหว้ถ้าเขานั่งรออยู่หิวอยู่น่ะ มึงหยิบเอาไปให้เขาเลยได้ไหมล่ะกูถามเวลามึงไหว้กูสมมุตินะเวลามึงตั้งไหว้อยู่ของเต็มโต๊ะไปหมดกำลังจะจุดธูป แล้วกูถามว่าเขาขอข้าวมึงกินหิวนั่งอยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดมึงสามารถสละของอาหารบนโต๊ะโดยไม่ไหว้เลยได้ไหม กูถามแค่นี้เรียกไอ้คนลำบากลำบนเข้ามานั่งกินโต๊ะที่มึงกำลังไหว้เลยได้ไหมกูว่าไม่ได้หรอกมึงต้องไหว้ก่อนมึงต้องทิ้งจนธูปหมดดอกก่อนมึงถึงจะให้เขาแดกได้กูมั่นใจ เอาเรื่องจริงมาพูด สิ่งที่มึงปั้นแต่งกันอยู่นั่งด่ากูกันอยู่เนี่ย มึงไม่ได้เอาความจริงมาพูดมึงเอาความตอหลดตอแหลของมึงมาพูดเอาความดัดจริตในลักษณะการใช้ชีวิตของมึงมึงไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆเลิกพูดเลิกเอาดีใส่ตัว ใครจะพอใจในการไหว้มึงก็ไหว้ไปสิ ใครไม่อยากไหว้มึงก็ไม่ต้องไหว้มึงอย่าไปบังคับให้ใครมาไหว้ แล้วประเพณีดีก็ทำไปสิมึงอยากรักษาประเพณีก็ทำไปกูไปทำลายประเพณีมึงได้เหรอ ถ้ากูพูดแล้วสามารถทำลายประเพณีกูได้มึงได้แสดงว่ากูก็พูดถูกต้อง เพราะอะไรเพราะคนเห็นด้วยกับสิ่งที่กูพูด แล้วมึงอย่าคิดว่าเขาโง่เขาฉลาดกว่าพวกมึงเยอะ เพราะเขารู้จักพิจารณาตัดสินใจเพราะเป็นเรื่องของการเสียเงิน เขาเก็บเงินไว้แดกข้าวดีกว่าเขาเก็บเงินไว้ให้ลูกให้หลานดีกว่าเขาเก็บเงินไว้ใช้หนี้ใช้สินดีกว่าเขาเก็บเงินไว้เก็บไว้ตู้เซฟเก็บไว้ในธนาคารบัญชีธนาคารเพื่อสำรองต่อชีวิตเขาดีกว่ามานั่งซื้อของไหว้แล้วไม่เกิดประโยชน์ ถ้ากูสามารถพูดจนทำลายประเพณีเหล่านี้ได้ก็แสดงว่ากูพูดความจริง เพราะคนเริ่มเห็นตามความเป็นจริงเขามีปัญญาพอพิจารณาตามได้เขาจึงเลิกไหว้ ก็คนมันฉลาดขึ้นก็จึงเลิกเพราะเขาเห็นแล้วว่าเงินเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้มากกว่า แต่ใครเห็นว่าตรงนี้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองมากกว่าก็ทำไป มันมีปัญหาอะไรกูไม่เข้าใจเลย